สนับสนุนโดยสามแม่ครัว คุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน 45 ปีอยู่คู่คนไทย
สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกที่ครบกว่าแรงกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคย มุกธนิการค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
ยังคงย้ำหลากหลายช่องทางให้ได้ร่วมพูดคุย แล้วก็ติดตามข่าวสารผ่านทาง TNN นะคะ นอกเหนือจากที่รับชมผ่านหน้าจอช่อง 16 ฝากทาง Facebook Live ไปด้วยหน้าเพจของ TNN Live กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าจะตามผ่านช่องทาง Line ก็ได้ไป Line Official สแกน QR Code ที่อยู่ข้างๆมุกนี้ละค่ะ
เรายังคงมีความเคลื่อนไหวข่าวแวดวงธุรกิจการตลาดมาฝากกันวันนี้ถ้าไม่พูดถึงแอป Gojek ไม่ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ดีเดย์อย่างเป็นทางการแล้วนะวันนี้ 16 กันยายนเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ดูมีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆนะเขาประกาศเลยนะคะว่ามีการวางกลยุทธ์และยุทธศาสตร์นะคะสำหรับ
ค่ะ
Delivery ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการและมีการตั้งเป้าด้วยบอกว่าอยากจะให้โตสัก 10 เท่ามาดูยุทธศาสตร์ของ Gojek ที่จะมาดำเนินการอย่างเป็นทางการในประเทศไทยกันนะคะคือเรื่องนี้ Gojek เป็นสตาร์ทอัพอินโดนีเซียนะคะคุณผู้ชมหลายคนเคยรู้จักเคยได้ยินมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เปิดตัวแอปพลิเคชันอย่างเป็นทางการในประเทศไทยการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้
ค่ะ